สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
อันนี้ล่ะ
กินข้าวกับปิ้งหมูปิ้งปลาทูพี่น้อง
โอ้โหโอ้เฮีย สบายดีพี่น้อง จานเดียวก็พอ ก่อนร้าย
เอามาแม่
กันบอกบังบอกมาเอามาพี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งหมูปิ้งปลาทูอ่ะ
ปิ้งหมูปิ้งปลาทูว่าสิตำมังหูพี่น้องเอ้ย มันเมื่อย <laughs> มาแต่คุดจิโร่แล้วก็หาเฮ็ดเฮ็ดก็ได้พอแกงพี่น้อง ได้เฮ็ดเพาะเฮ็ดอะไร ทอดเอาเลย
บ่เอาปิ้ง ป้อนลูกลูกให้ลูกมันบัดนี้ สดน้ำบ่ล่ะ โอ้ยไม่อยากสดน้ำต้มได้เลยเย็นอันนี้ล่ะสด พุด มันเจ๊ะ สดน้ำจ้าน้ำ
ข้าวหิวข้าวบ่ได้ตำซ้ำมังหูมังหูพี่น้องเอ้ย
ไว้จังจัง อันนี้ล่ะ มุกเอ้ยมุกกินบ่ข้าวฮั่น เรื่องยังอยู่ ยังอยู่ในปาก
ได้บ่ลูก
ต้มปลา ออกคม เอาเลยวะ เอาเนี่ย
โตโตบ่เฮ็ดโต
อย่าบ้ามันโอ้ยมันบ่ครบหรอกโอ้ยมัน
ข้าว
โอ้ยมันเด้อ
บ่วนบ่วน
โอ้ยมันจะกรุบอุ้ยๆได้ โอ้ยมันมาโต
เลาะจนเมื่อยพี่น้องเฮ็ดละโงกมันบ่ออกนะแม่เนาะ ออกแต่เฮ็ดเพิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพิ่งก็ออก ออกกระจิกกระจึกออกแบบกระปิดกระป้อยหั่นนะคันว่า น่าจะไปเว้าน้ำมานะ
ประเทศผมกำลังเป็นตุ้มเป็นตุ้มมืออื่น มือฮื้อผมบอกไปเอามืออื่นพอดี
3-4 มื้อพอดีเขา นั่นน้อยอย่างก็มีแบบก็ไม่ใช่แก่เป็นวีอยู่
มามืออื่นมืออื่นมือฮื้อพอดีมือฮื้อไปเอา กำลังออกเป็นวีเป็นวีอยู่เนาะ มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มใส่ดีก้อยดีก้อย หลาย ใส่ดีสาม
สิเข้าเวียกสิเข้าไปเวียกสวรรค์จักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
คนคือผล
คือมืดฟ้ามืดฝนอยู่
ฟ้ามืดฝน อันนี้ล่ะ มันจะตกอีกแล้ว กินของคาวหรือกินของหวาน เกิดมา
ใจใจ
กินหมด
กินลูก
บ่ยากแต่หมอ มีไข่กับหมี่ก็บ่ยากมาลวกหมี่ต้มไข่
อ๋อ
แต่น้ำเย็นก็ให้มันยังไม่เจ้าให้น้ำเย็นกันเนาะ
มันข่าวกันเนาะ มันก็ชื่น
เป็นวัดนะเป็นวัดนะสิกินน้ำเย็นไม่มีจอกก็มี
คลิปหาเฮ็ดนะเข้าเบิ่งคลิปแม่จีดเด้อพี่น้องเด้อ
เขาตั้งให้เต็มเจ้ายังหมดเลยนะ
เขากินน้ำค่ะ
บอก
กินน้ำแล้ว
จอกเขาจอกมาหิวข้าว มาเมื่อยในแข้งข้าวพี่น้อง
เราสิหล่อบ้าละลายพี่น้องเลย ก็น่าซื้อเสียมไปแล้วมันเนาะ ซื้อเสียมไปผัดผู้เดียว นั่งคุดอยู่บนแนมเบิ่งผูกมาจีดไปฮอดพุ่นแหละวะ
เดี๋ยวค่ะเอาไปหาเห็ดเนาะว่า
ເຂົ້າມາວຽກ ເອົາລູກເຂົ້າມານຳເດີ້ ເອົາລູກເຂົ້າມານຳເດີ້ພໍ່ເພິ່ນ.
ເອົາໄປເລີຍ ຄົນຫົວເໝັງ.
ໄປ ເອົາໄປປະໄວ້ນຳຍ່າເຮົາແຫຼະ ມັນຊິລັກໄປລະບາດນີ້ ລີ້ໄປ ເອົາໄປນຳບໍ່ໄດ້ດອກ ອອໂຕ້ດື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫຼິ້ນເຮືອນແມ່ເຖົ້ານ້ອຍ
ໄປເຂົ້າ ໄປເຂົ້າໃສ່
ໄປຫຼົກກົກດອກໄມ້ລາວ ໄປເດັດດອກໄມ້ລາວ ແບບເດັກນ້ອຍມັນດື້ນະແມ່ ມັນບໍ່ຢູ່ຊື່ ເຮືອນປ້າອ້ນກໍໄປເຮັດກົກໄມ້ລາວ.
ຄືຈັບປືນ
ແບບມັນ ບໍ່ໃຫ້ເຂົາເວົ້າ ລູກດື້ຢ້ານແຕ່ໝູ່ຕິເຮົາ.
ສັ່ງຫົວຕິ ບໍ່ໄດ້ວ່າແຕ່ຕິ.
ໄປພັດ ໄປພັດໂຕພັດລູກໄດ້ສະບັດນີ້.
ກໍບໍ່ໄປ ຍາກລູກເນາະ ໄປບຸນອັນນີ້.
ຢ່າເອົາລູກມາເປັນຂໍ້ອ້າງນະ ເຂົາວ່າ ຕະກີ້ເດ້ ເຂົາວ່າ ຕະກີ້ມັນກໍໄປດື້ໄດ້ແມ່.
ເດັກນ້ອຍເລີ່ມໃຫຍ່ ເລີ່ມສະຫຼາດ ຮູ້ຄວາມ.
ມັນເຮັດລູກມາເຮັດ
ກໍນັ້ນ.
ໃຫ້ຄຽດມີເມື່ອຄືນນີ້ ໃຫ້ເຮົາຊີ້ໜ້າເຮົາ ບັກ
ຈັກໂມງແມ່ມັນນອນ?
ເມື່ອຄືນນີ້ບອນນອນແຫຼະ ເຮົາກໍຫຼັບ ແຕ່ເມື່ອຄືນຈະມັນຫຼັບຈັກໂມງ ບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ຢູ່ນີ້ຄືດຽວ
ໄປຫຼິ້ນຜູ້ດຽວມັນ
ຂ້ອຍຢາກນອນ.
ມັນຄືເລີ່ມ
ອີໝົກກະລັກ ຫູເມື່ອມາມື່ນຕາເບິ່ງມັນ ເຫັນມັນຫຼິ້ນຄົນດຽວຢູ່ ເອົ້າ ຂ້ອຍຈະມັນຫຼັບຍາມໃດ.
ຜິດກັນສອງຄົນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕີກັນຍາກກັນ ໝໍນີ້ກໍເກັ່ງ ໝໍນີ້ກໍເກັ່ງ.
ໄດ້ບ່ວງນີ້ລູກ ເອົາ ເອົາບ່ວງສົດ ເອົາ ສົດກິນ ສົດ.
ເມື່ອວານນີ້ລູກເຮົາບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າປານໃດ ກິນຂະໜົມຫຼາຍ.
ກິນປາ.
แม่บัวมันเป็นหยัง
เป็นหยังลูก
มันเป็นหยัง
ถามมาดูว่ามันเป็นหยัง โอ้ย
เอื้อมนะ <laughs> เอากินน้ำนำ กินข้าวนำแล้วเอื้อมมัน
อิ่มแล้วบ่
เพิ่นจะเข้าใจภาษา
อิ่มแล้วบ่ ซีโบซีเบเนี่ย หึ ป้าบ่ลูก
บางคนเขาเมื่อยแต่เขาบ่ได้อยากได้ข้าวพี่น้อง ผู้เขาสิจ่อย <laughs> เอาไปแฮงเมื่อย ไปแฮงเซ็นจะเข่าสั่นหยอกๆ หยอกๆ เมื่อยเข่า เมื่อยเข่า คือว่าคนมันสิอ้วน เฮ็ดหยังล่ะฮะ นี่ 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 จะมันถืกหยังอยู่
ใส่ มันถืกหยังป้า
เออ ถืกจอกเลย มันกินเด็ด ถืกจอกเด้อ หมอนี่เอาซี้นกินซี้น เอาข้าวให้แม่บุญบัดนี้ เอาซี้น
คักแหละ
ตั้ม ถู ถูใบบุญไป
ถูไปละ
ใบบุญเนี่ยเป็นได้ใบบุญได้
ถูละ ถูงามได้ มันถูงาม
ใบบุญถูงามได้ใบบุญ เนาะบุญเนาะ งามเนาะ แข็งหัวเลย โตถูงามสะโต ถู
อีหล่าเฮ็ดดูหาให้ไปป้าไว้
ถูงาม ถูงาม
มันอยากถู
ถู เห็นบ่ใบบุญเฮ็ด เห็นบ่ ถูงามค่ะ ถูงาม
อันนี้ละ
ไปแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
บายพี่น้อง
กับข้าวมีหยัง ปิ้งหมู ปิ้งปลาทูพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงเลยบ่ได้ตำบักหุ่งนะ
ไปป้องกันนะ
เอาอยู่ใกล้